วิธีค้นหาโพสต์เก่าๆใน Facebook ทำแบบนี้ หลังจากที่พี่มะลินะคะทำคลิปเรื่องปักหมุดใน Facebook นะคะ เพราะว่า Facebook แบบใหม่เนี่ยในเพจทำให้เราสามารถปักหมุดได้ถึงหกหมุดด้วยกัน ทีเนี้ยมีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะ เขาอยากแก้ไขหมุดนะ ปรากฏว่าไปถอนหมุดเดิม จากโพสต์โพสต์หนึ่งออก เฮ้ย ตายแล้วหาไม่เจอ อยากกลับไปหาโพสต์โพสต์นั้นทำยังไงดี พี่เมริอยากจะบอกนะคะว่าโพสต์ที่อยู่ใน Facebook ถ้าเราไม่กดลบโพสต์โพสต์นั้นจะยังอยู่นะคะ หรือแม้แต่ว่าเพื่อนๆลบไปแล้วเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในถังขยะประมาณ สามสิบ วันนะคะ ปัจจุบันหรือเดือนใกล้ๆเนี่ยมันหาไม่ยากใช่ไหมแต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นโพสต์สมัยดึกดำบรรพ์ทำยังไงปะพี่เมริจะพาไปดูทั้งในคอมทั้งในมือถือเลยค่ะ รับรองว่า รู้เทคนิคเนี้ยสบาย โพสต์ปักหมุดนะคะ หมายถึงอย่างเงี้ย เปิดเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเจอ โพสต์เนี่ยอยู่บนสุดของเพจเลยนะคะ ใครยังไม่เคยดูไปดูได้ แล้วผลปรากฏว่าเราอยากเพิ่มหมุดตรงนี้ใช่ไหมหรือเอามาปักอยู่บนๆเนี่ย ถ้าเกิดว่า เป็นรายการใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไล่ลงไปไม่กี่ฟีดก็เจอใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นโพสต์ที่มันเก่าแล้วนะ ให้เพื่อนๆมาตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ จุดสามจุดกดเข้าไปเลย แล้วมาคำว่าค้นหานะคะ ทีเนี้ยเขาก็จะบอกว่า เราจะค้นอะไรได้บ้าง ก็อย่างเช่น ค้นโพสต์ ค้นรูปภาพหรือแท็กที่อยู่ในเพจของเรานะคะ ชื่อเพจอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆต้อง พยายามนึกความทรงจำของเราว่า เอ๊ะ เราโพสต์อะไรไปบ้างนะคะ อย่างสมมุติว่าพี่เมลีเนี่ยจำได้ว่าโพสต์ที่พี่เมลีอยากจะค้นหาเนี่ยมีคำว่า เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบ คำดึงดูดและโดดเด่นนะ เป็นโพสต์ที่เพื่อนๆให้ความสนใจแล้วพี่เมลีอยากจะเอามาไว้เป็นโพสต์ปักหมุดนะคะ แต่ว่าโพสต์ไปหลายปีแล้ว พี่พี่พี่เมลีก็ทำเป็น เจ็ดสิบ คำนะคะ เอาเท่าที่เราจำได้เนาะ กดเข้าไปปึ้งนะคะ รอ Facebook แป๊บนึงเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าปีนี้ตอนที่พี่เมลีอัดก็คือเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปไล่ฟีดนานเลยใช่ไหมคะ แต่เนี้ยเออปรากฏว่าเจอแล้วนะคะ การค้นหาโพสต์คือแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้โพสต์โพสต์นั้นทำไง คือเราเจอโพสต์ที่เราต้องการแล้วหลังจากค้นหาใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมากดตรงตัวเลขที่เป็นวันที่นะคะ กดจิ้มเข้าไป มันก็จะเด้งมาที่โพสต์โพสต์นั้น อ่า หลังจากนั้นเพื่อนๆอยากจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ คือให้มากดจุดสามจุดเหมือนเดิมจะแก้ไขจะลบหรือจะอะไรใดๆก็ตามนะคะ เดี๋ยวพี่มะลิเนี่ยขอปักไว้ด้านบนสุดของเพจแบบนี้ทะแดมโพสต์ที่มันเก่ามากๆนะคะ อย่างเช่นปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบเพจเนี่ย เพื่อนๆมากดจุดสามจุดนะ แล้วมาปักหมุดแล้วมันปักไม่สำเร็จนะคะ ทั้งๆที่มันมีปักหมุดไว้บนสุดเนี่ย นะพี่แนะนำให้เพื่อนๆน่ะแก้ไขแบบนี้คือนะคะ หลังจากที่เราค้นหาเสร็จปุ๊บนะ ให้เรากดแชร์ แชร์นะคะ แชร์มาที่ฟีดนะคะ แล้วเราก็อาจจะใส่อะไรเข้าไปเล็กน้อยอ่านะคะนะคะ พอแชร์เสร็จปุ๊บนะ เพื่อนๆกดแบบเนี้ย แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับโพสต์ที่มันอัปเดตนะคะ เพื่อนๆจะปักหมุดได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูโพสต์กันนะคะปุ๊บ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาที่จุดสามจุดนะคะ แล้วเราจะปักหมุดโพสต์ได้ทันทีอ่ะไม่เชื่อลองดูนะปุ๊บ แน่เห็นไหมคะ โพสต์มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะไงก็ไปดูคลิปการปักหมุดได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะในมือถือเพื่อนๆ อาจจะมีความสับสนได้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆกดจิ้มตรงนี้นะคะเนี่ยเนี่ยกดไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นค้นหาของคนอื่นๆนะคะ จะไม่ใช่ของเรานะ อย่างเช่นพี่มรีค้นคำว่าเจ็ดสิบเมื่อกี้นะเนี่ยมันจะเป็นโพสต์อาจจะมีโพสต์ของเรานะคะ แล้วก็มีโพสต์ของคนอื่นเยอะแยะมากมาย วิธีการถ้าเพื่อนๆจะหาในเพจของตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆมาเลือกช่องทางก่อนเนาะว่าเราต้องการเนี่ยค้นหาจากตรงไหนใช่ไหมคะ แล้วมาตรงนี้แทนนะ มาตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ กดจิ้มเข้าไปเออแล้วเพื่อนๆมาตรงสัญลักษณ์ค้นหานี้นะคะ มันจะเป็นการค้นหาในช่องทางของเราไม่ใช่ค้นหารวม กดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพี่มณีจะลองสมมุติว่าเราค้นคำว่าคอนเทนต์ละกัน แต่บังเอิญว่าแบบอย่างเราเนี่ยในโพสต์ของเพจเนี่ยโหคำว่าคอนเทนต์เยอะมากหรือเพื่อนๆขายเสื้อผ้าขายขนมใช่ไหมคะ แต่ละโพสต์เพื่อนๆก็จะมีคำว่าเสื้อผ้าคำว่าขนมเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหมันขึ้นมาเยอะมากเลยเนี่ยอันเนี้ยตั้งแต่ปีหกสองนะคะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยที่มีคำว่าคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะดึงขึ้นมานะคะ ปีหกสองปีหกสามโอ้โหทีเนี้ยเพื่อนๆอาจจะแบบอ้าวตายแล้วฉันก็คนนะคะแต่ว่าก็ยังจะปวดเทสอีกสักนิดหน่อยเพราะว่ามันเยอะมากเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการแบบนี้เพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่น มาตรงตัวกรองนะคะ อันนี้ใช้ในคอมกับในมือถือเหมือนกันเลยนะ ตัวกรองเพื่อนๆมีสถานที่ที่เราเช็คอินไหมนะคะถ้าหรือว่ามีคนที่เราแท็กมีอะไรไหมเพื่อนๆก็มาเลือกตัวกรองตรงนี้เพิ่มได้เดี๋ยวพี่เมริจะสาธิตเป็นคำว่าที่เป็นวันโพสนะคะปุ๊บเนี่ยพี่เมริเนี่ยขอเลือกเอาแบบเฮ้ยไม่เก่ามากเอาปีใกล้ๆหน่อยนะคะสักปีสองพันยี่สิบสองนะคะลองดูซิปุ๊บนะเห็นไหมพอทีเนี้ยก็กดแสดงผลลัพธ์นะคะจะเห็นว่าเนี่ยปีพศมันเริ่มขยับไปแล้วอ๋อโอเคโอเคนี่แหละโพสต์ที่ฉันอยากได้อย่างน้อยนะคะการค้นหาโพสต์ของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะเออง่ายกว่านะคะเนี่ย ไล่มาเลยเนี่ยนะคะปีสองพันยี่สิบสอง นะคะเฮ้ยมีคำว่าคอนเทนต์แค่นี้เองเหรอนะคะ แล้วทีนี้อะลองเป็นปีเก่าก่อนหน้านั้นล่ะสองพันสิบเก้าดูนะคะทีนี้สองพันสิบเก้าผลลัพธ์แตกต่างกันไหมเนี่ยค่ะเห็นไหมพอปีสองพันสิบเก้าเนี่ย เนี่ยค่ะโชว์ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น ปีหกสองแล้วว่ามันก็แบบเอ๊ะมันเรียงวันที่ให้ไหมนะ นะคะมันอาจจะไม่ได้เรียงวันที่ให้ใช่ไหมเพื่อนๆสามารถใช้วิธีตัวกรองเพิ่มได้นะคะอย่างเช่นมากดล่าสุดปุ๊บนะมันก็จะใช้สองตัวกรองเลยจะเห็นว่าอ๋อเนี่ยนะเป็นเดือนธันวาคมและมันจะไล่จากอัปเดตสุดนะคะไล่ลงมาก็คือเนี่ยธันวาคมเห็นไหม ดูวันที่นะคะจากวันที่ยี่สิบสามธันวาอ่ะสิบหกธันวาสิบห้าธันวานะคะสิบสามธันวาเนี่ยค่ะ เออมันก็จะเริ่มเป็นแบบเรียงมากขึ้นละ ถ้าเกิดเพื่อนๆ เอาตัวกรองคำว่าล่าสุดออก มันก็จะกรองให้แค่ปีพศเห็นไหมเนี่ยเป็นเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ วิธีการเหมือนกันเลย ถ้าอยากปักหมุดก็มากดที่จุดสามจุดนะคะ ถ้ามันไม่มีให้เราปักหมุดแบบนี้ พี่เมรี่บอกไปแล้วว่าให้เราอะไปแชร์ก่อนนะคะ แล้วอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันก็คือเป็น repost นั่นเองนะคะ พอ repost เสร็จแล้วเราค่อยไปปักหมุดโอเคไหมคะ